อึง สามเณรแปดขวบสอบผ่านเป็นผู้ทรงพระปาติโมกข์ท่องจบใน ห้าสิบห้า นาที อึง สามเนรการกวินอายุแปดขวบวัดนิคมผังสิบหกสอบผ่านเป็นสามเณรผู้ทรงพระปาติโมกข์ท่องจบในเวลา ห้าสิบห้า นาทีจากกรณีที่วัดตะโกจังหวัดพระนครศรีอยุธยารวมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ พศ จัดโครงการสามเณรทรงพระปาติโมกข์เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีสามเณรเข้าร่วมโครงการ เจ็ดสิบสอง รูปมาจากทั้ง สี่ ภาค สิบเจ็ด จังหวัดเดือนเมษายน กรกฎาคม หกเจ็ด นั้น ต่อมาวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หกเจ็ด Facebook Page โครงการสามเณรทรงพระปาติโมโก วัตโก ได้โพสต์ภาพพร้อมรายชื่อสามเณรที่สอบผ่านแล้วมาตั้งแต่รูปที่หนึ่งถึงปัจจุบันรูปที่สี่สิบซึ่งพบว่าในรายชื่อสามเณรที่สอบผ่านรูปที่สามสิบเจ็ดคือสามเนรการกวินธานีวันอายุแปดขวบวัดนิคมผังสิบหกจังหวัดนครราชสีมาอาจารย์ผู้สอบทานพระมหาใจเขมจิตโตปริญญาธรรมเก้าประธานดำเนินโครงการเริ่มสอบเวลา หกนาฬิกาห้านาทีสอบจบเวลา เจ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีใช้เวลาในการสอบรวม ห้าสิบห้า นาทีท่องจบวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน
Sixty-seven.
ขณะที่สามเณรพานุวัฒน์กองทุ่งมนอายุ สิบเจ็ด ปีวัดโมลิโลกยารามสามเณรอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ที่สอบบาลีได้เปรียญธรรมปริญญาธรรม เก้า ประโยคซึ่งได้เข้าร่วมโครงการนี้เช่นกันก็ได้สอบผ่านโครงการนี้แล้วโดยสอบผ่านเป็นรูปที่ ยี่สิบสอง ใช้เวลาสอบ ห้าสิบ นาทีท่องจบวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน
Sixty-seven.
สำหรับปาติโมกข์คือคัมภีร์ที่รวมวินัยของสงฆ์ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อประมวลพุทธบัญญัติอันทรงตั้งขึ้นเป็นพุทธอาณาปรากฏอยู่ในพระวินัยปิฎกหมวดสุติพัฒน์ มีพุทธานุญาตให้สวดในที่ประชุมสงฆ์ทุกกึ่งเดือนเรียกกันว่าสงฆ์ธรรมอุโบสถถือเป็นหลักสำคัญเรื่องหนึ่งในไตรสิกขาโดยความหมายตามศัพท์ว่าหมายถึงธรรมที่ทำให้ผู้รักษาพ้นจากกิเลสเศร้าหมองมีตัณหาเป็นต้นหรือธรรมที่อาศัยพ้นจากอาบัติพระสงฆ์จึงต้องมีการลงอุโบสถเพื่อทบทวนพระปาติโมกข์เป็นกิจประจำทุกเดือน ทนสารเคมีไม่ไหวพระอพยพหนีทั้งวัดเหลือเจ้าอาวาสรูปเดียวเสียสละอยู่เฝ้าพระสิบห้ารูปอยู่ไม่ไหวยอมลาสิกขาบางส่วนอพยพไปจำวัดที่อื่นเหลือเจ้าอาวาสเฝ้าวัดรูปเดียวเสียสละอยู่เฝ้าหลังกลิ่นสารเคมีไฟไหม้โรงงานลอยฉุนยาวนานวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หกเจ็ด ที่วัดหนองพวาหมู่สี่ตบางบุตรอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองพระมหาวิสิทธินทมทีโปเจ้าอาวาสวัดหนองพวาเปิดเผยว่าพระสงฆ์ที่จำวัดจำนวน สิบห้า รูปมาขอลาสิกขาสามรูปส่วนอีก สิบสอง รูปได้ตัดสินใจให้อพยพเพราะตลอดสามสัปดาห์มานี้นับตั้งแต่เกิดเพลิงใหญ่ที่โรงงานวินโปรเซสส่งผลให้กลิ่นควันลอยมาถึงวัดมีลักษณะฉุนคล้ายกลิ่นสารเคมีโดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืนทำให้พระสงฆ์ในวัดได้หารือกัน และเห็นว่าต้องอพยพไปจำวัดอยู่ที่อื่นชั่วคราว มหาวิสิทธินทมทีโปกล่าวว่าตอนที่พระซึ่งมีอาการคันไปพบแพทย์ก็ได้รับการแนะนำว่าให้หลบไปจำวัดกันที่อื่นก่อนเพราะสารเคมีอันตราย และความจริงต้องออกไปกันตั้งแต่วันแรกแล้วแต่ทุกรูปก็ยังอยู่ที่วัดมาจนถึงวันนี้ทำให้ต้องเจ็บป่วยและตัดสินใจว่าจะต้องย้ายออกไปโดยพระมีสิบห้ารูปเมื่อวานมาขอลาสิกขาแล้วสามรูปส่วนอีกสิบสองรูปอาตมาให้อพยพไปจำวัดที่อื่นก่อนเพราะทั้งจากปัญหากลิ่นฉุนที่ผ่านมา และเดี๋ยววันที่สิบแปดพฤษภาคมหกสิบเจ็ดนี้หากมีการเริ่มขนย้ายกากเคมีกลิ่นก็อาจลอยมาถึงวัดได้อีกที่ผ่านมาพระสงฆ์ที่วัดต่างมีอาการระคายเคืองซึ่งแพทย์ก็ได้ให้ยามาต่อเนื่องจากที่เคยได้รับไปแล้วตอนนี้พระต้องอพยพหนีกันหมดแต่จะเหลืออาตมารูปเดียวที่จำเป็นต้องอยู่ต่อเพื่อดูแลวัดเนื่องจากที่วัดมีทรัพย์สินของญาติโยมที่ต้องดูแลรักษาหากอาตมาหนีไปใครจะดูแลการเป็นสมภารต้องแบกภาระของชาวบ้านไว้ให้ได้ ผลกระทบที่เกิดจากควันสารเคมีซึ่งวัดอยู่ห่างจากโรงงานประมาณห้าร้อยเมตรจนถึงวันนี้ก็ยังต้องการตรวจหาสารโลหะหนักในร่างกายให้พระกับชาวบ้านชุมชนรอบโรงงานเพื่อดูว่ามีสารเคมีหรือสารพิษในร่างกายหรือไม่แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าจะตัดสินใจอย่างไร